เส้นทางนายกคนที่ 33 ภูมิใจไทยชนะการเลือกตั้ง แต่อาจต้องใช้เวลานานในการจัดตั้งรัฐบาล สวัสดีนะคะคุณผู้ชม เช้านี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 เราก็ผ่านพ้นการเลือกตั้งปี 69 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ผ่านมาแล้วในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมา แต่คาดว่าการจัดตั้งรัฐบาลคงต้องใช้เวลา เส้นทางก้าวสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ไม่ใช่เรื่องง่าย ของนายอนุทินชาญวีรกุลอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 หลังจากเลือกตั้งครั้งสำคัญเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามอง ซึ่งหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของนายอนุทินชาญวีรกุลที่ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งหลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขั้นตอนต่อไปคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญ ซึ่งช่วงประกาศผลและรายงานตัว ระหว่างกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน 69 ซึ่งภายในวันที่ 9 เมษายน กกต.จะต้องรับรองผลการเลือกตั้ง อย่างเป็นทางการไม่น้อยกว่า 95% ของจำนวนสสทั้งหมด เพื่อให้สภาขับเคลื่อนต่อไปได้ 10 ถึง 16 เมษายน สสใหม่ที่ได้รับการรองรับจะตบเท้าเข้ารายงานตัวณรัฐสภา เพื่อเตรียมพร้อมทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ต้องโหวตนายกรัฐมนตรีภายในเมษายนถึงพฤษภาคม 2569 หลังเทศกาลสงกรานต์จะมีการเปิดประชุมนัดแรกเพื่อทำหน้าที่สำคัญคือการเลือกประธานสภา และรองประธานสภา ซึ่งคาดว่าทุกคนจะโหวตให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นประธานสภา ซึ่งมีวุฒิเหมาะสมที่สุดเพื่อส่งทูลเกล้าแต่งตั้งต่อไป สำหรับเดือนพฤษภาคมคาดการว่าในช่วงเวลาไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนทุกท่านรอคอยก็คือนั่นคือการประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 13 หากการโหวตจบลงภายในรอบเดียวนี้ และผู้ที่ได้รับเสนอมีคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาจะมีการนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกทันที นี่ก็เป็นไทม์ไลน์ของการเลือกนายก ช่วงจะตั้งรัฐบาล และแถลงนโยบายพฤษภาถึงมิถุนา 2569 ปลายเดือนพฤษภาคมนายกรัฐมนตรีจะทำการคัดเลือกคณะรัฐมนตรี เพื่อมาบริหารประเทศ โดยต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้น ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ ระหว่างต้นเดือนมิถุนาครม.ชุดใหม่จะระดมสมองเพื่อจะทำนโยบายรัฐบาลที่จะใช้ขับเคลื่อนประเทศ กลางเดือนมิถุนายนรัฐบาลทำการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินอย่างเต็มตัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐนิวนะคะ นี่ก็เป็น เหตุการณ์ของการเลือกตั้งนะคะ เราก็มาเกาะติดการ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกคนต่อไปนะคะ ซึ่งจะขึ้นทำเนียบเมื่อไหร่เราก็มาคอยติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาเกาะติดสถานการณ์การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี และการโหวตนายกต่อไปนะคะ เรื่องราวของการเลือกตั้งนายก และการ จัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่จะวุ่นวายแค่ไหนเราก็มาติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกข้อมูลข่าวนะคะ และขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ ผิดตกขออภัยด้วยนะคะ